พอเก็บฟุตเทจนิดเดียวพอ
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดที่เขา อ่าเล่นฟอร์มูล่าม้งนะครับผมนี้เป็น รถฟอร์มูล่าม้งนะครับผม ช่วงหน้าฝนแบบนี้น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> นี่ครับโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อนะครับผม ศูนย์จะไปพาทุกคนเดินชม สวนดอกไม้ลอยม่อนแจ่มนะครับ ทางเข้าทุกคน อย่างสวย ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ ว้าวทุกคนสวยมาก นี่มุมนี้ทุกคน เป็นขั้นบันไดทุกคนเป็นขั้นขั้นสวยมาก ตอนนี้เขากำลังปลูกใหม่นะครับผม จุดนี้ สวยมากทุกคน ทุกคนจะเห็นแบบ เป็นที่พักนะครับผมเป็นห้องเป็นห้องนะ อย่างสวย ว้าว สวยมาก นี่นะครับ เป็นขั้นบันไดขึ้นตอนนี้เขากำลังปลูกอยู่นะครับผม ก็น่าจะเป็นดอกไม้แต่ไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้อะไรนะ มันจะมีสะพานลำทุกคนนู่นสะพานลำอยู่ตรงนั้นนะครับผม คือสะพานเขายาวมากแล้วก็ตามสะพานเขาก็แบบเอา ดอกไม้มาประดับนะครับ ไร่หลอกลมหนาวทุกคนจุดนี้ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ ฝนตกข้างหน้าจะไม่เปิดนะครับผม นี่เป็นแบบ feel แบบเดินดงเขานะครับผม ดูท้องฟ้าสิ สวยมาก แต่ฝนตก ท้องฟ้านี่แจ่มมาก เราก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับผม นี่สวยสวยจริงๆทุกคนมีที่พักเยอะแยะเลยทุกคน ถ้าเป็นช่วง high season นะ ก็น่าจะแบบจองอย่างเดียวทุกคนมา walk in หน้างานนี่คือ น่าจะไม่มีอ่ะทุกคน สถานที่เป็นการ คืออ่าเชียงใหม่นี่เป็นเป็นจังหวัดที่เหมาะแก่การมาอ่าพักผ่อนมาใช้ชีวิตนะครับผม ถ้าใครมีแบบเวลานะครับผม คือเหมาะเลยทุกคน มันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบมาใช้ชีวิตนะครับผม ไม่เหมือนกับอย่างภูเก็ตนะ อันนั้นมันจะเป็นแบบสถานที่บันเทิงเยอะนะครับผมไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปฝั่งนู้นทุกคนฝั่งที่ซื้อตั๋วทุกคนนะ คือมันจะมีสองฝั่ง จุดนี้เสียดายทุกคน เขาปิดอยู่นะ ถ้างั้นก็ขึ้นไปชมวิวภาพบรรยากาศ มุมสูงนี่น่าจะสวยมากๆเลยล่ะนี่ทุกคน น่ารักมากทุกคน กระต๊อบ กระต๊อบเดี๋ยวเราไปสะพานขาวก่อนนะครับ สะพานขาวขึ้นจุดไหนเอ่ยเนี่ยนะจุดนี้ก็สวยอยู่นะเนี่ย
Traffic.
อ๋อจุดนี้ทุกคนจะเป็นแบบ มันเป็นมืออ่ะทุกคน เพราะว่าตอนเข้ามาศูนย์เห็นป้ายนี่นะครับผม ก็จะมี ฟอร์มูล่ามงอยู่ตรงนี้ อันนี้สวย แต่ศูนย์ไม่กล้าที่จะขึ้นไปหรอกนะ โอ้มุมนี้ก็สวยมากทุกคนดู โอ้ทุกคน ยังสวย ว้าว นี่นะครับก็มี อันนี้ด้วยนะครับผมนะ เป็นรูปมือนะครับผม แต่ ไม่กล้าขึ้นไปหรอก <laughs> กลัวลื่น คือสะพานมันไม่ได้เชื่อมกันนะมันไม่ได้เชื่อมกันแบบหมดทุกจุดเลยทุกคน นี่ครับ จุดนี้มันยื่นออกมาไกลมากทุกคนเห็นภาพได้อย่างสวยงามชัดเจนนะครับ
มันต้องมีลูกเล่น พอเก็บ footage ดีกว่าครับ
ครับผมตอนนี้ศูนย์ก็จะเดินลงไปจุดที่ รถตู้นะครับผม เพราะว่าสี่โมงนะครับของวันนี้ รถตู้ก็จะมารับแล้วนะครับผม แล้วก็จะเห็นแบบ บ้านของหมู่บ้านของ ผู้คนนะครับผมที่อยู่ ในจุดนี้นะ อยู่บนภูเขาแบบนี้เลยทุกคน ก็ถือว่า สุดว่ามันมีความสุขนะถ้าแบบใครมีหมู่บ้าน อยู่แบบบนภูเขาอะไรอย่างนั้นอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ดื้นทุกคน เกือบล้ม นะครับจุดนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายแบบ เสื้อผ้าหรือว่า เช่าชุดนะครับผม ในข้างหน้านี้ก็จะเป็นจุดที่ ศูนย์จะขึ้นรถตู้นะครับ ครับ คือถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่นี้ทุกคนต้องบอกเลยว่า ถ้าขับมอไซค์มานะ น่าจะมีลื่นนะด้วย จุดนี้ศูนย์จะขึ้นรถ กลับตัวเมืองเชียงใหม่นะครับผม โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ